ความหมายและความสำคัญของการวิจัยทางการศึกษา ความหมายของการวิจัยทางการศึกษา การวิจัยทางการศึกษาคือกระบวนการที่เป็นระบบในการค้นหาความรู้และข้อมูลใหม่ๆเพื่อปรับปรุงการเรียนการสอนและแก้ปัญหาทางการศึกษา การวิจัยช่วยให้ครูเข้าใจและปรับปรุงวิธีการสอนการจัดการเรียนรู้และพัฒนาผู้เรียนได้ดี ยิ่งขึ้น ความสำคัญของการวิจัยทางการศึกษา การใช้ผลการวิจัยเพื่อสนับสนุนการตัดสินใจในด้านการจัดการการการเรียนการสอน โอ้ โอ้ ประเภทของการวิจัยทางการศึกษา การวิจัยเชิงปริมาณ การวิจัยที่ใช้ข้อมูลเชิงตัวเลขและสถิติในการวิเคราะห์เช่น การใช้แบบสอบถาม การทดสอบเพื่อวัดผลการเรียนรู้ วิธีการเก็บข้อมูลเชิงปริมาณได้แก่ การสำรวจและการทดลอง การวิจัยเชิงคุณภาพ การวิจัยที่เน้นการศึกษาเชิงลึกผ่านการสังเกตการสัมภาษณ์และการวิเคราะห์เนื้อหา วิธีการเก็บข้อมูลเชิงคุณภาพได้แก่การสัมภาษณ์เชิงลึก และการสังเกตแบบไม่มีโครงสร้างการวิจัยเชิงผสมผสาน การวิจัยที่ผสมผสานระหว่างการวิจัยเชิงปริมาณและเชิงคุณภาพ เพื่อให้ได้ข้อมูลที่ครอบคลุมและสมบูรณ์สร้างกระบวนการวิจัยทางการศึกษา การคำถามวิจัย การตั้งคำถามหรือวัตถุประสงค์การวิจัยที่ชัดเจนและสามารถทดสอบได้ การกำหนดสมมติฐานหรือกรอบแนวคิดในการวิจัยที่สัมพันธ์กับปัญหาที่ต้องการศึกษา การทบทวนวรรณกรรมการศึกษาข้อมูลที่เกี่ยวข้องจากงานวิจัยเดิมเพื่อให้เข้าใจประเด็นที่กำลังศึกษาและเห็นแนวทางในการวิจัย การออกแบบการวิจัย การเลือกวิธีการวิจัยที่เหมาะสมเช่น การเลือกกลุ่มตัวอย่าง วิธีการเก็บข้อมูลและเครื่องมือ วิจัยที่เหมาะสม การกำหนดระเบียบวิธีวิจัยที่ชัดเจน เช่น การออกแบบการสำรวจการทดลองหรือการศึกษาเฉพาะกรณี การเก็บรวบรวมข้อมูล การดำเนินการเก็บข้อมูลตามแผนที่วางไว้ เช่นการสัมภาษณ์การทดสอบหรือการสังเกต การใช้เครื่องมือเก็บข้อมูลที่มีความเชื่อถือได้และความถูกต้อง การวิเคราะห์ข้อมูล การใช้เทคนิคสถิติในการวิเคราะห์ข้อมูลเชิงปริมาณ เช่นการวิเคราะห์ความแปรปรวนหรือการวิเคราะห์ถดถอย การวิเคราะห์เนื้อหาสำหรับข้อมูลเชิงคุณภาพเช่นการสรุปเนื้อหาที่ได้จากการสัมภาษณ์หรือการสังเกตการแปลผลและการสรุปผลการแปลผลและข้อมูลที่ได้จากการวิเคราะห์เพื่อหาข้อสรุปที่สามารถตอบคำถามวิจัยได้การสรุปผลการวิจัยและข้อเสนอแนะในการนำผลการวิจัยไปใช้สาการนำเสนอผลการวิจัยและการเผยแพร่การเขียนรายงานวิจัย การเขียนรายงานที่ประกอบด้วยบทนำ วัตถุประสงค์การวิจัย วิธีการวิจัย ผลการวิจัย การอภิปรายผล และข้อเสนอแนะ การใช้ภาษาที่ชัดเจน กระชับและมีเหตุผลตามหลักการวิจัย แต่ประการวิผลงานวิจัย การเลือกวิธีการวิจัย การอภิปรายผลและข้อเสนอแนะ การใช้ภาษาที่ชัดเจนกระชับและมีเหตุผลตามหลักการวิจัย การเผยแพร่ผลงานวิจัย การเผยแพร่ผลงานวิจัย ผ่านช่องทางต่างๆ เช่นวารสารวิชาการ การประชุมวิชาการและสื่อ